Baa Baa White sheep ฉันอยากได้ความรู้ Yes sir yes sir three minutes น่ารู้ สวัสดี คุณรู้สึกเหมือนกันไหม ว่าเรื่องราวใกล้ตัว แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนอยู่ไกล ฉันอยากจะบอกคุณว่าสาระนั้นไม่ได้น่าเบื่อเสมอไป เพียงแค่ สาม นาทีนี้ ฉันรับรองได้ว่าคุณจะรู้สึกเพลิดเพลินกับสาระอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คำถามคือ ทำไมผู้หญิงถึงต้องใส่กระโปรงล่ะ ผู้ชายใส่กระโปรงได้หรือเปล่า วันนี้ฉันจะพาคุณมาเปิดประวัติ Timeline ของกระโปรงกันว่า มนุษย์ของเราเริ่มใส่กระโปรงกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปหาคำตอบของความลับกันเลย ถ้าจะย้อนกลับไปจริงๆ ก็ต้องเริ่มจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ ในอารยธรรมอียิปต์ที่ลุ่มแม่น้ำไนล์ราวๆ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล เชื่อไหมว่าคนที่ใส่กระโปรงคือผู้ชาย โดยกระโปรงจะทำจากผ้าลินิน เพราะมีน้ำหนักเบาและถ่ายเทอากาศได้ดี ซึ่งเหมาะกับอากาศร้อน กระโปรงจะบ่งบอกถึงชนชั้นของคนในสังคม คือชนชั้นสูง กระโปรงจะเป็นผ้าทอและมีการจับจีบ ส่วนคนใช้แรงงาน กระโปรงจะทำจากผ้าคอตตอน และผู้หญิงจะใส่ชุดเดรสสีขาว ช่วงเวลาเดียวกันนั้น อารยธรรมเมโสโปเตเมียที่บริเวณลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติส ชาวซูเมเรียนมีเครื่องแต่งกายที่เรียกว่าข้าวเน็กซ์ คือกระโปรงหนังแกะที่มีเข็มขัดยึดที่เอว จากที่ผู้ชายและผู้หญิงใส่กระโปรงด้วยกันทั้งคู่ ในยุโรปยุคกลางประมาณศตวรรษที่ ห้าถึงสิบห้า ผู้ชายเริ่มขี่ม้าและทำกิจกรรมต่างๆ จึงหันมาใส่กางเกง ในขณะที่ผู้หญิงยังคงอยู่แต่บ้านมีหน้าที่เลี้ยงลูก กระโปรงในยุคนี้ยังคงคอนเซปต์เดรสยาวถึงพื้น เชื่อไหมว่าในราชสำนักมีการแบ่งชนชั้นตามความยาวของกระโปรงด้วยนะ พระราชินีจะใส่กระโปรงยาวถึง สิบเอ็ด ศอก รองลงมาคือเจ้าหญิงเก้า ราชวงศ์เจ็ด และดัชเชสสาม ไม่น่าเชื่อเลยว่าความยาวของกระโปรงจะบ่งบอกถึงสถานะทางสังคมได้ ในยุคอลิซาเบธและโรโคโค ประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบหก นิยมใส่กระโปรงแบบสุ่มโครงกว้าง มีการโชว์ลวดลายกระโปรงชั้นในตรงช่วงกลางของชุด เชื่อกันไหมว่าในยุคนี้ถ้ากระโปรงยาวไม่พอปิดข้อเท้าถึงกับเข้าโบสถ์ไม่ได้เลยล่ะ ต่อมาในช่วงคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ในยุควิกตอเรีย รูปร่างในอุดมคติเปลี่ยนเป็นเอวคอด เน้นหน้าอกและบั้นท้าย ชุดในยุคนี้จึงเป็นเซ็ตคอร์เซ็ตรัดเอว กระโปรงนิยมทิ้งชายจับระบายหลากหลายรูปแบบ ศตวรรษที่ ยี่สิบ ผู้หญิงเริ่มต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมทางเพศมากขึ้น ความนิยมของการเต้นสไตล์ลาตินอเมริกาอย่างแทงโก้ เริ่มทำให้มีกระโปรงสั้น หรือกระโปรงที่มีร่องโชว์ขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เป็นยุคเริ่มต้นของกระโปรงสั้นเหนือเข่า และยุคนี้แหละที่ผู้หญิงเริ่มหันไปใส่กางเกงกันมากขึ้น ในยุค สามสิบ งานราตรีนิยมใส่เดรสอูฟูแบบฮอลลีวูด ยุคของสงครามโลกครั้งที่สอง นิยมใส่กระโปรงทรงเอ นอกจากนี้ยังมีการเกณฑ์ทหารหญิงทำให้เกิดแฟชั่นสไตล์ทหาร ผลกระทบของสงครามส่งผลให้วงการแฟชั่นซบเซา แต่ New Look ของคริสเตียนดิออร์ชุบชีวิตแฟชั่นให้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง ทำให้มีกระโปรงรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย กระโปรงได้ถูกพัฒนาเป็นรูปแบบต่างๆเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เป็นยังไงกันบ้าง ฟัง Timeline ของกระโปรงแล้ว คุณคงนึกไม่ถึงเลยใช่ไหมว่า กว่าจะมาเป็นกระโปรงแบบทุกวันนี้ กระโปรงนั้นมีวิวัฒนาการอย่างไร ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณชอบกระโปรงยุคไหนมากที่สุด ส่วนถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณคิดว่าถ้าคุณได้ใส่กระโปรงเหมือนในสมัยโบราณจะเป็นยังไง คอมเมนต์บอกเราได้เลย แสงเทียนต้องจุดต่อให้สว่าง อย่าลืมแชร์สาระดีๆให้กับคนที่คุณรัก และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดสาระใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะ บาย